สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับยานยนต์สุดล้ำสมัย ทั้งรถยนต์แห่งอนาคตเครื่องบินรบสมัยใหม่เรือรบล้ำยุคไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันประเทศ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ K สอง Black Panther Missile รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนามาเพื่อยกระดับขีดความสามารถของกองทัพและเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความทันสมัย K สอง Black Panther Missile ได้ถูกออกแบบมาโดยอ้างอิงจากแนวคิดของรถถัง K สอง Black Panther ที่เป็นที่รู้จักกันในฐานะรถถังที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้ถูกพัฒนาไปอีกขั้นโดยเน้นด้านระบบจรวดอาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำขึ้น รวดเร็วขึ้นและทรงพลังมากขึ้นจุดเด่นของมันคือความสามารถในการโจมตีทั้งเป้าหมายบนพื้นดินและเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่ด้วยระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ในส่วนของสเปคและคุณสมบัติ K สอง Black Panther Missile ได้รับการติดตั้งระบบนำวิถีแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเรดาร์อินฟราเรดและระบบ จี พี เอส ทำให้สามารถจับเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาวะที่มีการรบกวนสัญญาณหรือการป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์จากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการบินที่เสถียรทำให้การเคลื่อนที่ของจรวดมีความนุ่มนวลและหลีกเลี่ยงการถูกสกัดได้ยาก ด้านความเร็ว K สอง Black Panther Missile สามารถทำความเร็วได้หลายมัคซึ่งช่วยให้มันพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว ลดโอกาสที่ฝ่ายศัตรูจะตอบโต้ได้ทัน ขอบเขตการยิงของมันก็ถูกขยายออกไปไกลกว่ารุ่นก่อนๆทำให้สามารถโจมตีได้ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ในสนามรบ วัสดุที่ใช้ในการสร้างตัวจรวดถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานสูง น้ำหนักเบาแต่ยังคงแข็งแรงและทนความร้อนได้ดีเยี่ยมระบบหัวรบของ K สอง Black Panther Missile มีหลายรูปแบบตั้งแต่หัวรบเจาะเกราะที่สามารถทำลายรถถังและสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ไปจนถึงหัวรบระเบิดแรงสูงสำหรับการทำลายพื้นที่หรือกองกำลังข้าศึก สิ่งที่ทำให้ K สอง Black Panther Missile แตกต่างคือการเชื่อมต่อเข้ากับระบบรบอัจฉริยะ มันสามารถทำงานร่วมกับยานรบแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถถังเครื่องบินรบหรือโดรนยุทธวิธี และยังสามารถสั่งการจากศูนย์ควบคุมหลักผ่านเครือข่ายการสื่อสารความเร็วสูง สิ่งนี้ทำให้มันเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูงและตอบโจทย์ในสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและการเชื่อมโยงข้อมูล K สอง Black Panther Missile ยังเน้นความปลอดภัยและการลดความเสียหายข้างเคียงโดยมีระบบบล็อกเป้าหมายที่แม่นยำสูงและเทคโนโลยีการตัดการทำงานอัตโนมัติหากระบบตรวจพบว่าเป้าหมายไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นพื้นที่พลเรือน สิ่งนี้แสดงถึงการออกแบบที่คำนึงถึงความรับผิดชอบและจริยธรรมทางการทหาร เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงในสนามรบ K สอง Black Panther Missile ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แม้ในสภาวะที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทหารสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้เวลาฝึกมาก ระบบอัตโนมัติช่วยให้การล็อกเป้าหมายและการยิงทำได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ซึ่งเหมาะกับการรบสมัยใหม่ที่ทุกวินาทีมีค่า อีกหนึ่งจุดแข็งที่น่าสนใจคือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น ตัวจรวดได้รับการออกแบบให้สามารถเปลี่ยนอะไหล่และซ่อมแซมได้อย่างสะดวก ทำให้ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวและเพิ่มความพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ กองทัพที่เลือกใช้ K สอง Black Panther Missile จึงมั่นใจได้ว่าจะมีอาวุธที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ภาพรวมแล้ว K สอง Black Panther Missile ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เพราะความแรงและความแม่นยำของมัน แต่ยังรวมไปถึงความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบรบอื่น ๆ ได้อย่างชาญฉลาด หากมองในแง่ยุทธศาสตร์แล้วมันคือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการสู้รบและเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศได้อย่างมหาศาล และนี่คือรีวิวเกี่ยวกับ K สอง Black Panther Missile ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดการรีวิวเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ